ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับพามาดูบรรยากาศด้านหลังอู่ครับ เรากำลังปั้นรถขึ้นไปขายนะครับคันแรกก็ L4708 ครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับราคาอยู่ที่ 395,000 บาทตัวนี้เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับยางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับพื้นยางเท้าเหยียบ สวยๆนะครับบิ้วใหม่ทั้งหมดเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยอย่าลืมเปลี่ยนกล่องโซล่าด้วยนี่ แบตเตอรี่ใหม่ครับกำลังเปลี่ยนยางครับลูกหมากคันหน้าเช็คแล้วเรียบร้อยครับหลังคาใหม่กระจกใหม่เบาะใหม่นะครับ มาดูครับ4018 369,000 บาทครับเดี๋ยวเก็บสีคันล่างนะครับแล้วก็จะไปรีวิวช่วงเย็นๆนะครับตัวนี้รถปี62นะครับ MU 5702ครับ ตัวนี้ได้ยางหน้าใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่550,000 บาทครับ550,000 บาทด้านหน้าแล้วก็หางคนใหม่ครับ MU 4902ครับ ราคานะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับ เช็คล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเหลือขัดสีนิดหน่อยครับก็จะขึ้นไปจอดด้านบนรถเหมือนรถใหม่มาก ใครสนใจมาดูรถได้นะครับทั้งช่องทาง TikTok YouTube และ Facebook นะครับมาดูรถได้ที่ ร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเราส่งทั้งประเทศไทยทั้งสปป.ลาวครับพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวเราก็จัดส่งให้เหมือนกันนะครับสนใจโทรมาได้ครับผม